สารพัดประโยชน์จากตะไคร้ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงให้ทุกคนเข้าใจนะคะ ดิฉันมีความเชื่อเป็นอย่างมากว่า ถ้าบ้านไหน เขามีพื้นที่ปริมาณเยอะๆ เขาก็จะปลูกตะไคร้ไว้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ประโยชน์มหาศาล ประโยชน์เหลือเชื่อ ประโยชน์เหลือเฟือ ประโยชน์อย่างแรกเลยนะคะ ลองคิดดูเล่นๆสิคะว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปน่ะมีประโยชน์อย่างไรโดยเฉพาะสมุนไพร หรือสิ่งที่ใช้ปรุงอาหารที่ดับกลิ่นคาว อะไรพวกนี้นะคะ มันดีอย่างไร นอกจากดับกลิ่นคาวของอาหารได้แล้ว นอกจากมีกลิ่นหอมนะคะ ประโยชน์ของตะไคร้นั้น 1 ช่วยแก้การเบื่ออาหารได้ ทำให้เราเจริญอาหาร 2. ช่วยในการย่อยอาหาร ทำให้ระบบย่อยอาหารนั้นสะอาดขึ้น และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ช่วยชะล้างสารพิษในร่างกาย เพราะว่าตะไคร้นั้นมีคุณสมบัติขับปัสสาวะ ทำให้เราปัสสาวะบ่อยมากขึ้น สารพิษและสารยูริกภายในร่างกายนั้นจะถูกขับออกจากร่างกายของเรา ช่วยในการเสริมสร้างความแข็งแรงและซ่อมแซมระบบประสาทได้ 5. ช่วยลดอาการอักเสบ ตะไคร้ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และช่วยบรรเทาการปวดต่างๆได้ เช่นปวดฟัน ปวดตามข้อ ปวดกล้ามเนื้อ สิ่งเหล่านี้เมื่อเรารับประทานตะไคร้เข้าไป มันจะลดลง 6. ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ 7. ช่วยแก้และบรรเทาอาการหวัด ถ้าใครเคยเป็นไข้ตอนสมัยเด็กๆ แม่จะต้มน้ำตะไคร้ให้ดมใช่ไหมคะ เคยไหม ไม่งั้นก็ต้มให้ดื่ม แล้วอาการหวัดจะดีขึ้น นี่ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าไงนะคะ ของคนโบราณนะคะ 8. ช่วยรักษาความดันโลหิตสูง ช่วยรักษาโรคหอบหืดได้ นี่ก็เป็นแค่ประโยชน์เบื้องต้นของตะไคร้เท่านั้นนะคะ เอาไว้พอแค่นี้ดิฉันต้องไปปลูกตะไคร้เพิ่มแล้วล่ะค่ะ